การที่เกิดขึ้นกับตัวเองเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งครับในกรุงเทพผ่านมาไม่นานนี้ครับประมาณสักสี่ปีกับเรื่องนี้ครับ ตามมา สวัสดีครับคุณเพลง
สวัสดีค่ะ
เพลงได้ยินเสียงตั้นชัดไหม โอเคไหมเพลง
โอเคแล้วค่ะ
โอเคนะตอนนี้เพลงอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยครับ
เพลงอยู่ทุ่งครุค่ะอยู่กรุงเทพ ได้ค่ะ
อ่ะมาทวนข้อมูลกันนิดนึงครับเรื่องนี้เกิดขึ้นกับเพลงเองที่บ้านหลังหนึ่งในกรุงเทพไม่บอกใช่ไหมว่าย่านไหน
บอกได้ค่ะ
แถวไหน
ทุ่งครุค่ะ
แถวทุ่งครุใช่บ้านหลังที่อยู่นี่ปะ
ใช่ค่ะบ้านหลังที่อยู่นี่แหละค่ะ
เฮ้ยเหรอผ่านมาแล้วสี่ปีด้วย
<laughs>
งั้นฟังเรื่องก่อน
ใช่
เรื่องตามมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเพลงเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ก่อนอื่นขอเกริ่นก่อนนะคะว่า
อืมอืม
เรื่องมันต่อเนื่องจากคราวที่แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอะค่ะที่คุยกับ ปออสไว้เป็นเรื่องโหงพรายอ่ะที่
อ๋ออ๋องั้น
อ่าค่ะ
งั้นเอางี้ได้ไหมเพลงคือสารภาพเลยว่าตั้นน่ะไม่ได้ฟังเอา
ค่ะ อ๋อได้
แรปแรปสั้นๆให้ฟังหน่อยได้ไหมว่ามันยังไงมันจะได้มาต่อถูก
ได้คร่าวๆนะคะ
อ่า
ก็คือเหมือนอ่ามีญาติมาอยู่ด้วยแล้วก็ญาติเขาก็รู้จักผู้หญิงคนนึงพาเข้ามาบ้านแล้วผู้หญิงเขาก็เหมือนมีของ
อืม ครับ
พาของของเขาเข้ามาด้วยแหละแล้วพอตอนที่เราให้เขาเอาเอาไปอย่างเงี้ยเราเราไม่ถูกกับของพวกเนี้ย
อ๋อ
ตัวเขาก็ไปแต่ว่า ของเนี่ยก็ยังอยู่เราก็สงสารตอนแรกก็จะจะให้ไปให้หมดเนี่ยแหละ
ของนี่คือมันคืออะไร
มีเหตุมาแตกเพราะแมว เป็นเป็นผงผงพรายอะค่ะ
อืมครับ
ใช่
อืมอืมอืม
ใช่ อ่าก็เลยโอเค อนุญาตให้เขาอยู่แล้วก็ ดูแลช่วยเหลือกันไปก็ให้เขาอยู่แบบบำเพ็ญบุญอะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านเรากับอ่าบรมครูหรือว่า
ครับ
พระเทพอะไรที่เรานับถือที่บ้านเขาก็เขาก็อยู่อยู่กับเรา
อืมอืมประมาณนี้
อ่า ณตอนนั้น
ครับ
ประมาณนี้ใช่ค่ะ
อืม
จากนั้นเนี่ยด้วยด้วยเรื่องของความเมตตาเนี่ยแหละ มันก็เลยนำพาให้เจอกับ วิญญาณที่อยู่รอบๆหรือสิ่งที่เรามองไม่เห็นเหมือนเขาจะรู้ว่าใครมีจิตกุศลเนาะ
อ๋อ
สิ่งพวกเนี้ย
อันนี้คือเข้าเรื่องนี้แล้วนะ
ก็ ใช่เข้าเรื่องนี้แล้วนะคะก็
อ่า
มักจะมาขอ อาศัยบุญให้เราทำบุญให้บ้างอะไรบ้าง
อืม
โดยมาในรูปแบบต่างๆนะคะ
ครับ
ค่ะอันนี้เข้าเรื่องเลยดีกว่านะคะหลังคือหลังจากที่น้องชายอะค่ะแยกตัวออกไป เนาะเขาก็ไปอยู่กับแฟนเขาต่างหาก
อืม
นะคะที่บ้านก็ดูสงบขึ้น จนกระทั่งคืนหนึ่ง เพลงฝันว่า ได้ไปยืนรอรถอยู่สถานที่แห่งหนึ่งถนนแห่งหนึ่งอะค่ะ เป็นถนนโล่งๆแล้วทางมันมืดมาก
อืม
มีแต่ไฟถนนสลัวๆอ่าในฝันก็คือยืนอยู่ลำพัง
ครับ
แล้วจะรอโบกแท็กซี่ โบกกี่คันกี่คันแท็กซี่ไม่เคยเข้ามาถึงตัวเราเลยมีแต่มาแล้วก็เลี้ยวออกเลี้ยวออก จนกระทั่งมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง เขาขี่มาแต่ว่าเขาขี่มาจอดถนนฝั่งตรงข้าม
อืม
อ่า คนที่ลงมาจากรถอะค่ะพอขี่ลงมาเสร็จแล้วคนขับ ลงมาจากรถ ลักษณะท่าทางเหมือนวัยรุ่น เหมือนยังประมาณสิบแปดสิบเก้า ลักษณะที่เขาลงรถมาเนี่ย เขาไม่ได้เดินเดินลงมานะ เขา เขาคลานอะ เหมือนตัวตุ๊กแก
หืม
ใช่ ค่อยๆคือคลานเหมือนตัวตุ๊กแกตอนแรกค่อยๆคลานคลาน
อ่า
พอคลานลงพื้นได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็ ไต่แบบตึ๊ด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 เร็วมาก
อ๋ออ๋ออ๋อ อุ้ยขนลุกอ๋อ
เร็วมากแล้วก็แบบจะมาจะมาถึงตัวเราแล้วอะแต่เขาก็ไม่ไม่กล้าเข้าหาเรานะ เลี้ยวไปทางไอ้เสาไฟฟ้าค่ะ
อืม
บริเวณนั้นน่ะใกล้ๆเรา เขาก็ไปแอบอยู่หลังเสาไฟฟ้า คืออารมณ์เหมือนชุบชุบชุบอะ
อืมอืม
แบบนั้นเลย ยืนหยบอยู่ตรงหลังเสาแล้วก็แอบมองเราเนี้ย สายตาที่เขามองมันเหมือนกับ คล้ายๆกับจะขอความช่วยเหลืออะไรสักอย่าง
ครับ
แต่ บอกตรงๆว่าแม้ในฝันเราก็รู้สึกว่าเรากลัว กลัวแล้วก็โมโหด้วย มาลักษณะนี้ ก็เลย ชี้หน้าแล้วก็ว่าเขาไปบอกว่า มาทำไมจะเอาอะไร บอกมาทำไมเนี่ยจะเอาอะไรทำให้กลัวรู้ไหมเนี่ย
อืม
แล้วเขาก็มองอยู่อย่างนั้นแหละ
คือมองหมายถึงว่าเขานิ่งอยู่ในท่าที่เราบอกว่าเป็นตุ๊กแกเนี่ยนะ
แล้วก็ ใช่ ใช่เขานิ่งคือเขาไปหลบอยู่ข้างหลังเสาแล้วอะแล้วก็แงะศีรษะออกมา
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
มอง คราวนี้ก็ ตกใจตื่น พอตื่นมาเสร็จมีความรู้สึกอ่ะไม่เป็นไร แค่ฝันน่ะ
อืม
ก็เลยลุกมาลงไปในครัวข้างล่างค่ะ ไป หยิบน้ำมาดื่ม
ครับ
ช่วงเวลานั้นน่ะ มีความรู้สึกว่า ลมหนาวมันจะพัดมาแบบแรงนิดนึง พัดเอากลิ่นไม่พึงประสงค์เข้ามาบริเวณบ้าน
ประมาณไหน
คือ กลิ่นมันคล้ายๆหนูตายอ่ะ
อืม
ใช่กลิ่นคล้ายๆหนูตายมันเตะจมูกเป็นระยะระยะ
คือจะบอกว่าอารมณ์เหมือนกลิ่นซากศพอย่างงี้ไหม
ใช่ใช่ใช่อารมณ์นั้นเลย
อื มๆๆ ครับ
คือมันเตะจมูกเป็นระยะระยะเลยอ่ะแล้วก็
อืม
คือเราก็สงสัยว่าเอ๊ะ อะไรวะ แปลกๆแล้วนะเนี่ย แต่ก็อ่ะช่างมันเถอะทั้งหมดทั้งมวลไม่อยากคิดอะไรมาก
ครับ
เพราะว่าคิดมากก็กลัวจะอุปทานไปเองอ่ะก็ก็เลย อ่ะ ไม่น่าจะมีอะไรหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูกันว่ามันมีอะไรตายไหมบริเวณบ้านเราอาจจะมีหนูตายหรือว่าซากสัตว์อะไรมาตายแถวนี้ก็ได้
อืม
อ่ะก็ขึ้นนอนตามปกติ แล้ววันรุ่งขึ้น มีความรู้สึกมันมันเหมือนคนป่วยอ่ะ เหมือนคนป่วยเหมือนคนไม่ค่อยสบายทำอะไรก็ ไม่ถนัดสักอย่างเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวอ่อนเพลียไปหมดเลย
ครับ
มึนหัวทั้งวี่ทั้งวันเลยกินยาก็ไม่หาย
อืม
มันอึดอัดบอกไม่ถูกทั้งมึนหัวทั้งหนักหัว จนกระทั่ง เอะใจยังไงไม่รู้ ประมาณ ช่วงเวลานั้นประมาณสองทุ่มกว่าๆก็แบบ สะกิดสะกิดใจอะก็เลยโอ๊ย มันไม่ค่อยจะดีแล้วโทรไปปรึกษากับ ที่ที่รู้จักดีกว่า ที่คนนี้ที่เขา เอ่อปฏิบัติ ธรรมะอยู่บ่อยๆแล้วก็ เหมือนดูดวงด้วยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้รับดู ทั่วๆไปอะค่ะเหมือนถ้าใครให้ช่วยเขาก็จะช่วยเป็นลักษณะนี้ ก็เลยลองไปคุยกับเขาดู จะถามเขาดูว่าเนี่ยไออาการอย่างเงี้ยมันใช่ไหม
อืม
มันเป็นอาการที่แบบ รับรู้หรือเปล่าว่ามันจะมีอะไรที่ไม่ดี เกิดขึ้นหรือมันจะมีอะไรที่ไม่ดี มาหาเรามาขอความช่วยเหลือหรือว่ายังไง จะปรึกษาเขาแบบนี้แหละ ที่เราคิดว่าเราจะถามเขาเนาะ แล้วช่วงนั้นเองอ่ะน้องชายก็มาพาผู้หญิงคนนี้แหละมาเยี่ยมที่บ้าน ซึ่งเพลงเพลงพี่ก็ไม่ได้ลงไปคุยอะไรกับเขาก็เดี๋ยวจะนั่งอยู่ในห้องแล้วก็ มันอึดอัด ยิ่งเขาอยู่มันยิ่งอึดอัด เลยโทรหาพี่เขา พอโทรไปหาพี่เขา เชื่อไหมคุณตั้น คำแรกที่พี่เขาพูด พี่เขาถามว่าเพลง หนูจะถามพี่ใช่ไหมว่าอาการหนูตอนเนี้ยมันคืออะไร
อืม
เพลง คือพูดตรงๆเพลงก็ตกใจนะว่าเฮ้ย เขารู้ได้ไงคือกับกับพี่นุชไม่ได้คุยกันนานแล้ว ไม่ถ้าไม่จำเป็นจะไม่ค่อยโทรไปกวนอะไรเขาเลย
ครับ
ค่ะแต่พอโทรไปเนี่ยเขาเขาพูดเลยว่าหนูถามพี่ใช่ไหมว่าอาการวันนี้หนูเป็นอะไร พี่บอกได้เลย อาการวันนี้เป็นอาการที่แกคิดแหละไม่ผิดหรอก เหมือน สัมผัสอะไรบางอย่างได้ แล้วบ้านเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวเรามีครู พอเจอกับสิ่งเหล่านี้ เหมือนพลังเขาจะต้านกันอะ แล้วเราอะ จะรับรู้ได้ มันจะทำให้เราปวดเมื่อยเนื้อตัวหนักศีรษะอะไร
ครับ
แบบนี้
อืม
แล้ว อันนี้บอกก่อนนะคะเป็นวิจารณญาณ ส่วนบุคคลนะ คือพี่นุชเนี่ยไม่เคยมาบ้านเพลงไม่เคยเห็นลักษณะบ้านเลยว่าเป็นอย่างไร
อืม
แต่ พี่นุชแกพูดอยู่คำเดียวว่า หน้าบ้านหนู ฝั่งตรงข้ามมันมีเสาไฟฟ้าใช่ไหมลูก อ่ะ หนูฟังนะ เดี๋ยวหนูลองเปิดม่านออกไปดู มันมีอะไรบางอย่างตรงนั้น เพลงก็เลยเล่าให้เขาฟังว่า พอดีน้องชายเพลงอ่ะ มาพาผู้หญิงมาด้วย เขาพูดขึ้นมาคำเดียวว่า เดี๋ยวถามน้องนะว่าไปทำอะไรมาแล้วดูซิมันจะตรงกับที่พี่พูดไหม เขาตามน้องแกมา
หืม
เขาตามน้องแกมาแกไปยืนดูแกลองไปเปิดม่านดูนะ มอเตอร์ไซค์สีเลือดหมู แล้วก็มีเด็กวัยรุ่น โอ้ยขนลุกอะ
อืมอืมอืม
ยืนอยู่ตรงมอเตอร์ไซค์ แล้วเดี๋ยวแกคอยดูนะ ครึ่งซีกของเขา มันจะมีแบบเหมือนสมองไหลเลือดไหลออกมาเป็นลาวา
เออเออเออแล้วยังไง
พี่นุชเห็นแบบนี้พี่นุชบอกว่าเขามีแค่ครึ่งซีกนะตัวเขาซีกเดียวอีกซีกหนึ่งหาย หายทั้งแถบเลย
อ่า
ไปถามมันว่ามันไป ขับรถชนใครมา ทีนี้เพลงก็เลยคือมันจะจริงไหมเนี่ย
เออ
เขาบอกว่าเพลงใจกล้าพอไหม
ลุ้นว่ะ
เพลงลองเปิดม่านนะ
อ่าอ่า
เพลงเกิดมาเพลงไม่เคยเห็นแบบนี้ด้วยตาเนื้อนะแล้วเพลงก็ไม่อยากเห็นด้วยเพลงยอมรับว่าตอนนั้นป๊อตมาก
อ่า เออ
มีความรู้สึกแบบเฮ้ยถ้าเห็นแล้วจะทำยังไง
เออแล้วถ้า
แต่แต่ก็อยากรู้อ่ะ
เออเออแล้วทำไงอ่ะ
คือคือเดียวคือเอาวะเอาคือเอา ในเมื่อเขาพูดมาขนาดนี้แล้วมันเป๊ะมากอ่ะมันมีเสาอยู่ตรงตรงข้างข้างตรงฝั่งตรงข้ามบ้านเราจริงๆก็เลยเปิด
อ่าอ่า
เปิดม่านออกไปดูโอ้ยเจ้าพระคุณเอ้ย มอเตอร์ไซค์สีเลือดหมูจริงๆ
เออ
ที่เห็น แล้วก็เห็นเป็นเงา เห็นเป็นเงาคนมีครึ่งตัวไม่ใช่ครึ่งตัวค่ะโทษทีครึ่งซีก
ครึ่งซีกก็คือผ่ากลางตัว อ่า
ใช่ ผ่ากลางตัวครึ่งซีก
แบ่งเป็นซ้ายกับขวาอ่า
ใช่ค่ะแต่ว่าเพลงไม่เห็นเขาชัดนะเพลงเห็นเงาเงาที่มีครึ่งซีก
อ่า โอ้ยขนลุก
แต่พี่นุชเนี่ยที่เขาอยู่ในสายเขาบอกว่า
โอ้ยขนลุก
เขาเห็นเต็มๆเลยว่า มาครึ่งซีกแล้วก็แบบ ไอ้ครึ่งหนึ่งที่เหลือเนี่ย เลือดเนี่ยไหลสมองเนี่ยไหลออกมาเป็นลาวาเลย
อืออ่า
ค่ะแต่คือเพลงนะไม่เห็นเพลงเห็นเพลงเห็นแค่เป็นเงาแต่รู้ว่าเป็นเงาคนแต่มัน
อ่า แล้ว
ครึ่งซีก
อ่าแล้วยังไงอ่ะ
ทีนี้ก็เลยตัดสินใจเลยว่าโอ้ยต้องทำบุญแล้วทีเนี้ย ก็เลยคำแรกก็เลย เรียกน้องขึ้นมาหาเลยบอกเฮ้ย เอ็งมาคุยกับข้าหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากคุยด้วย
ขอขอนิดนึง พอเห็นแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทำไงต่อคือปิดม่านเลย เราค่อยเรียกน้องหรือไงอ๋อ
ปิดปิดเลยค่ะ ปิดม่านเลยปิดม่านเลยแบบ
แล้ว เออ
นั่งสงบนิดนึงอ่ะทำช็อกอะสั่นมันทำอะไรไม่ถูก
คือก็ก็ไม่ได้เห็นว่าเขามองเราหรืออะไรเงี้ยแต่แค่รู้ว่าเขายืน อยู่ตรงนั้น
เขายืนใช่เขายืนอยู่ตรงนั้น
อ่า
เขายืนอยู่ตรงนั้นแล้วแบบโอ๊ย
อ่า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  ขนลุก
ก็ก็พูดว่าคุณจ้านไม่ไหวละ
เออเออเออ
โอ้ ยิ่งเล่าก็ยังสั่นเลยเนี่ยมัน
อืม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 โอ้โหขนลุกขนลุกอืม
บอกไม่ถูก ใช่มันบอกไม่ถูกเลยอารมณ์นั้นนะแบบ โอ้ย
อ่าอ่า โอเคโอเคแล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็ไปเรียกน้องขึ้นมาคุยเออข้ามไปข้ามไปเออ
ใช่ คราวนี้เรียกน้องขึ้นมาคุยค่ะ อ่าเดี๋ยวขอขออนุญาตลืมไปนิดนึงว่า มอเตอร์ไซค์คันที่เห็นในฝันน่ะ สีเดียวกัน
อืม
ใช่ คันที่เห็นในฝันที่เขามาจอดน่ะสีเดียวกันเลยสีเลือดหมู
ครับ
ทีนี้ ก็คุยกับน้องชายว่า เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา เคยไปขับรถแว้นไหม เคยไป แล่นมอเตอร์ไซค์แถวแถวพระประแดงไหม
อืม
เคย คำตอบคือเคย ก็เลยถามต่อว่า แล้วถามตรงๆ ได้ไปโฉบเฉี่ยวใครเขาบ้างไหม
อืม
ไปชนใครมาบ้างหรือเปล่า ชนเนี่ยไม่ได้ชนเจ้ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ชน ไม่ได้ชนหรอก แต่ไปแข่งกันมา แล้วก็หนีตำรวจกันมา อาจจะมีเกี่ยวบ้างแต่ไม่รู้ไม่ได้ใส่ใจ โอ้โห พอพูดเท่านั้นแหละ มันเหมือนเห็นภาพเลยคุณตั้น
อืม
คำว่าไปเกี่ยวเข้ามาเนี่ย แล้วไม่ได้ใส่ใจ ไปถามมันไปว่าไอ้ที่ว่าไม่ได้ใส่ใจเนี่ย ไม่หันไปดูเลยใช่ไหม ว่าเขาล้มแล้วถูกรถเหยียบหรือเปล่าจะเป็นหรือตายหรือไม่
อืม
ใช่ วินาทีนั้นคือหนีตำรวจก่อนเลยแต่รู้ว่าเกี่ยวแหละ ไอ้ชนนะไม่ได้ชนหรอกแต่รู้ว่าเกี่ยว เท่านั้นนะคะภาพมันขึ้นมาให้เห็นเลยว่า มันเหมือนกับลักษณะคือเกี่ยวล้ม แล้วแถวพระประแดง แน่นอนว่ารถบรรทุกมันเยอะอยู่แล้ว
อ้อ
เหยียบซ้ำ
อื้อฮือ
ใช่
อืม
เหยียบซ้ำ แล้วทีนี้ ถามว่า ทำไมเขาถึงตามน้องเรา ก็เพราะว่าเป็นต้นเหตุให้เขาล้ม
อือ ๆ ๆ
เพียงถามเขาไปคำนึงว่า เพื่อนเองเนี่ย มีใครขับรถมอเตอร์ไซค์สีเลือดหมูไหม มี
เหรอ?
แล้วตอนนี้ติดต่อคนนั้นได้ไหม ไม่รู้ไม่ได้ติดต่อ ติดต่อไม่ได้ไม่ได้ติดต่ออะไรกันนานแล้วตั้งแต่วันนั้น หายไปเลย
อืม
ทีนี้เลยไม่พูดต่อบอกแค่ว่า ไม่รู้นะ ว่าไปทำอะไรกันมามากมายแค่มากน้อยแค่ไหนจะเป็นคดีความหรือเปล่าพี่ไม่รู้ แต่ณตอนเนี้ย ทำบุญ ให้ใครได้ก็ทำทำบุญให้ คน ที่เราไปทำบาปกับเขาอะ ทำได้ก็ทำนะ ไม่งั้นคิดว่า แน่ๆเขาอาจจะเอาถึงตายก็ได้
ครับ
คือเราก็ไม่รู้นะว่าจุดประสงค์ที่เขาตามอะเพราะอะไรแต่คิดว่าหนึ่งอะ เขาตามมาเหมือนกับอยากจะบอกอะไรสักอย่างหนึ่งว่า อาจจะเหมือนแบบช่วยสื่อหน่อยว่าเขาอะทำอะไรไว้ อาจจะเป็นไปได้
อืม ๆ ๆ
ในความคิดนั้นตอนนั้นนะคะ ทีนี้เนี่ยก็เลยย้อนกลับมา ไปคุยกับ พี่นุชอีกทีหนึ่ง พี่นุชพูดเหมือนที่เพลงเห็นภาพเลยอะ ใช่เลย เกี่ยวกันล้มทีนี้ดวงจิตของเขา เขาไม่ตามรถบรรทุกที่ที่ทับเขานะ
เขาตามสาเหตุ
เขาจะมาตามใช่เขาจะมาตามอีกอีกตัวต้นเหตุนี่แหละว่า
อืม
ทำล้ม ทำให้เขาต้องตาย ต้นเหตุไม่ใช่รถบรรทุกที่ทับเลยต้นเหตุคือผู้ที่เกี่ยวเขาล้มทำเขาล้มแล้วไม่รับผิดชอบ
ครับ
นี่แหละ
อืม ๆ แล้วสุดท้าย
ดังนั้น
ยังไง
สุดท้ายก็เลยพี่นุชเลยแนะนำว่าเอาเป็นว่าณตอนนี้เขามาให้เราช่วย ก็ลองสื่อกับเขาดูไหม เพลงบอก เพลงไม่เอานะถ้าสื่อกับผีเพลงไม่กล้า เอาเป็นว่า
อืม
เราสวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตาแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ ไปทำบุญทำสังฆทานให้เขาไป ให้เขาไปไป เกิดในภพภูมิที่ดี
ครับ
ถามว่า สาเหตุหนึ่งที่เขาตามคือเขาก็ยังไม่รู้ตัวค่ะว่าเขาไปลักษณะนั้น ไม่รู้ว่าจะจะจะไปไหนด้วย ก็เลยตามไอ้นี่มาก่อนแล้วกัน
อืม
เผื่อว่าจะสื่อได้แต่เราคือเราช่วยเขาได้แค่นี้ทำได้แค่นี้จริงๆ
ครับ อะ งั้นแล้วหลังจากนั้นพอทำให้แล้วเนี่ย เขายังมาอีกไหม มาให้เห็น มาเข้าฝัน มาอะไรอีกหรือเปล่า?
หลังจากนั้นมาก็ ไม่ไม่มาอีกเลยตัวของ เด็กคนนั้นน่ะไม่มาให้เห็นอีกเลยไม่มีอีกเลยค่ะ แต่มันก็จะมีแบบ เอ่อน่าจะเป็นอื่นๆน่ะแวะเวียนกันมาขอส่วนบุญมาเคาะกระจกหน้าต่างบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็คือเอาง่าย ๆ ว่ามาเล็ก ๆ น้อย ๆ ไม่ได้มาเป็นตัวเป็นตนขนาดนี้
ใช่มาเล็กๆน้อยๆ ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้ว
ไม่
ทีนี้ถามก่อน แล้วทุกวันเนี้ยยังมีอยู่ไหม?
ถามว่าทุกวันนี้ยังมีอยู่ไหมนี่แหละ
อืม
นี่แหละค่ะเพียงแต่ว่าเขาก็อยู่เขาเราก็อยู่เราแล้วคือ
เหรอ?
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เจอแบบลักษณะนี้แล้วอะแต่รู้แหละว่ามีอะ
อ้อ
หรืออาจจะไม่ได้ใส่ใจก็ได้นะว่าเขาทำอะไรหรือเปล่าแต่คือความรู้สึกรู้ว่ามีอยู่รอบๆเนี่ยนะคะเพราะว่า อย่างน้อยข้างหลังบ้านอะเป็นป่า แล้วเหมือนได้ข่าวว่าข้างหลังบ้านเนี่ยช่วง ประชาอุทิศขึ้นไปตรงนู้นออกไปทางแถบบางปรากฏ
อือ ๆ
ทางคู่สร้างอะไรแถบนั้น เหมือนจะเคยมีคนมา เหมือนจะมีรายการเขาบอกว่าเป็นรายการ อ่า
เอาประมาณรายการหนึ่งอะ เอาเป็นรายการหนึ่งอะเขาว่าไง?
อ่ารายการนึงอ่ะมันลองของ
อ้อ
หมู่บ้าน หลังๆนู้นนะคะหมู่บ้านแบบไปอีกไกลอีกสักสองสามซอยอ่ะ
อื
แล้วคือ
ม
สุนัขอ่ะจะหอนอยู่บ่อยๆเลยคุณตั้น
อื้อฮือ
ช่วงดึก
อ๋อ ๆ ก็ อะ ก็ถือว่า อยู่กับ ถ้าอยู่ร่วมกันได้ เรียกว่าก็อยู่กันคนละโลกแล้วกันเนาะ
ๆค่ะ
อย่ามากวน
ใช
อย่ามารบกวน
่
อย่ามาอะไร ต้องการอะไรก็มาเข้าฝันดีที่สุด ไม่ต้องมาให้เห็น
ใช่ใช่
เนาะ มาบอกกันแค่นั้นดีกว่า
ใช่
จะได้ เขาเรียกว่า
ใช่
จะได้ไม่ต้องมาสร้างกรรมสร้างเวรกัน
ใช่
เนาะ
คือเวลาที่เพลงสวดมนต์เพลงก็จะบอกเขานะว่า ให้ให้ไปอยู่ไกลๆก่อน เดี๋ยวพอสวดมนต์เสร็จแล้วเราแผ่เมตตาให้ค่อยมารับ
อืมอืม
เพราะก็กลัวผลกระทบเหมือนกันก็เคยมีคนบอกไว้เหมือนกันว่าบางทีพวกเนี้ย กรรมเขา แรง เวลาที่เราสวดมนต์เขาอาจจะร้อนก็ได้ แล้วเขาอาจจะโกรธเราก็ได้อย่างเงี้ยเหมือนกับไปไล่เขาหรือเปล่าแต่จริงๆคือเราแค่ ทำของเราแค่นั้นเองเราก็อยากแผ่เมตตาให้ อ่าก็เลยเอ้าไปอยู่ที่อื่นก่อนแล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้ว เรากรวดน้ำเราแผ่เมตตาค่อยมารับ
อืมก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะประมาณนี้ละกัน
ค่ะ ใช่ใช่
ไงก็ขอให้เพลง
ค่ะ
มีชีวิตที่มีความสุขอยู่ร่วมกับวิญญาณให้ได้แล้วกันนะ
โอ้ย
เออถ้ามีอะไรอีก
จะดีใจดีไหมเนี่ย
เออถ้ามีถ้ามีอะไรอีกประสบพบเจออะไรอีกโทรมาเล่าให้กันฟังอีกนะ
ได้